สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในตอนเช้าของประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะที่ประเทศสวีเดนค่ะ ที่เมืองที่น้องอยู่นะคะ อุณหภูมิก็ลบเจ็ดองศาค่ะ ตอนนี้ยังมืดอยู่นะคะ เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ค่ะแม่น้องก็กำลังจะกินอาหารเช้านะคะ น้องก็จะกินโยเกิร์ตค่ะในทุกๆเช้านะคะ กินโยเกิร์ตแล้วก็น้ำส้ม แต่ก่อนนี้ก็คือดื่มกาแฟค่ะทุกคน ช่วงนี้ค่ะน้องก็กะว่าจะลดกาแฟหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เหมือน เหมือนดื่มเยอะเกินไปค่ะ แล้วมันท้องอืด <laughs> ท้องอืดท้องไม่ระบายนะคะ แล้วเป็นแบบว่าเหมือนกรดไหลย้อนนะคะ แบบมันจะแน่นมาจุกตรงตรงกลางหน้าอกเนี่ยค่ะ เนี่ย น้องก็ดื่มวันละสามแก้วนะคะ แต่ก่อนก็คือน้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเออเหมือนกาแฟมัน มันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำมูกก็ไหลค่ะ แต่ไม่ได้เป็นหวัดนะคะ แค่บอกว่าเป็นน้ำมูกไหลเฉยๆนะคะ ไม่ได้เป็นไข้เป็นอะไรค่ะ มาค่ะทุกคนมากินโยเกิร์ตด้วยกันค่ะ วันนี้ขี้เกียจไอ้ ทำไอ้อะโวคาโดนะคะ ปกติก็จะมีอะโวคาโดด้วยอะไรเงี้ย วันนี้ก็ขี้เกียจ <laughs> ขอโทษค่ะ ที่ประเทศอื่นเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ยังไงก็น้องก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ ให้มี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทุกการรับชมคลิปของแม่น้องพอใจค่ะ และทุก คอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้นะคะ <laughs> ช่วงนี้แม่น้องก็ผุดผุดโผล่โผล่นะคะ เมื่อวานก็พาน้องพอใจไปเรียนว่ายน้ำค่ะ ไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็ไปซื้อเสื้อกันหนาวนะคะ ในเมืองที่น้องอยู่ค่ะ แต่ก่อนน้องไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะคะ ที่เมื่อวานที่น้องไลฟ์สดไอ ตอนที่ไปซื้อเสื้อกันหนาวให้น้องพอใจอะค่ะ ที่ว่าต้นไม้ตามต้นไม้อะมันมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะเกาะตามต้นไม้นะคะ ปีที่แล้วแล้วก็แบบสามปีก่อนนั้นนะคะ ก็คือแบบว่าน้องไม่เคยเจอเลยค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้แบบติดลบแล้วก็หนาวเยอะขนาดนี้นะคะ แต่เมื่อวานนะคะ จนป๊าป๊าแบบว่าเรียกเมียไปดูเลยนะคะมาม่ามาดูอะไรเงี้ย พอน้องมาดูแล้วแบบสวยมากๆเลย แล้วขับรถออกไปข้างนอกแบบมันเหมือนเราอยู่บนท้องฟ้าเลยค่ะทุกคนแบบว่าขาว ขาวโพลนแล้วก็แบบว่ามีสีเทาปนด้วยอะไรเงี้ย แต่วันนี้น้องคิดว่ามันยังไม่ละลายนะคะ มันก็ยังเกาะอยู่ น้องคิดว่านะ เพราะว่า เมื่อวานตอนเย็นก็มีหิมะตกค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตจริงเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะ อากาศหนาวๆ ถ้าใครที่ได้ออกไปทำทำงานข้างนอกนะคะ ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวให้ให้กระทัดรัดนะคะ ให้มิดชิดอะไรเงี้ย เพื่อที่แบบว่าทำให้ร่างกายเราอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าร่างกายเรารู้สึกหนาว มันก็จะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายนะคะ ที่นี่นะคะ ต่อให้หนาวแค่ไหนนะคะ น้องก็ต้องออกไปข้างนอกค่ะ ป๊าป๊าก็บอกว่าเราต้องได้ออกข้างนอกนะคะ ถ้าเราไม่ออกข้างนอกเลยก็คือแบบว่าเหมือนร่างกายเรามัน มันจะป่วยอะค่ะ มันจะทำให้เราเป็นไข้ป่วยง่ายอะไรเงี้ย เราต้องออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกด้วย ต่อให้หนาวแค่ไหนก็ต้องออกไปเดินนะคะ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่แบบใครที่ชอบนะคะ พ่อกับลูกกินอิ่มแล้วนะคะ พากันนั่งอยู่บนโซฟา กินก่อนแม่น้องค่ะ น้องก็ตื่นมาตีห้าสี่สิบ ตีห้าสี่สิบ ก็นอนต่ออีก อ่ะ นาฬิกาปลุกตีห้าสี่สิบ นอนต่อจนถึงหกโมงนะคะ พอหกโมงก็ลุกมารีดผ้าให้กับป๊าป๊าค่ะ รีดผ้าเตรียมผ้าให้กับน้องพอใจเสร็จก็ป๊าป๊าก็อาบน้ำเสร็จก็มาเตรียมอาหารเช้าให้ลูกสาวแล้วก็ของตัวเองแล้วก็ ห่อข้าวให้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ป๊าป๊าก็ได้เออกับข้าวก็ต้ม ต้มยำไก่ เพราะว่าเมื่อวานไปไปซื้อของที่ร้านอาหรับแล้วก็ร้านเอเชียมา แล้วก็ป๊าป๊าเขาอยากกินต้มยำนะคะ อากาศหนาวๆ เขาก็เลยว่าไอ้เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวเราซื้อไก่สดที่นี่ไปเลยดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเอาไก่ออกจากช่องฟรีซมานะคะ มันต้องรอเพราะว่าเราออกข้างนอกกันทั้งวันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ไปเล่นน้ำอ่ะ กลับมาถึงบ้านก็ประมาณหกโมงนะคะ พอน้องออกมาจากสระว่ายน้ำน้องก็จะให้ป๊าป๊าฉันหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าก็เลยว่าพอใจอดก่อนนะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งก่อนซื้อของก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปกินข้าวอะไรเงี้ยน้องพอใจบอกว่าป๊าป๊าฉันกินแมคโดนัลด์ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็ว่าได้เดี๋ยวเราแวะซื้อตอนขากลับบ้านอะไรเงี้ยนะคะ กลับมาน้องก็ทำต้มต้มยำนะคะ ต้มยำอกไก่ เมื่อวานเราก็กินต้มยำอกไก่ตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าป๊าป๊าก็มาห่อไปกินที่ทำงานนะคะ ข้าวเที่ยง มันก็ยังเหลืออีกนะคะ เพราะว่าซื้อมาตั้งสี่อก กินพากันกินน้อยค่ะ พ่อกับลูกพากันกินน้อย แล้วก็ป๊าป๊าก็ห่อข้าวเสร็จป๊าป๊าก็ถือหม้อนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิมันติดลบใช่ไหมคะ ป๊าป๊ายกหม้อไปเลยค่ะ ออกเอาเอาเอาออกไปไว้ข้างนอกนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวของจะเน่าเร็วนะคะ หรือว่าของล้นตู้ เราสามารถแบบพวกผักพวกอะไรเงี้ย ผลไม้เราเอาไปไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ ตอนนี้โหอุณหภูมิหนาวแบบหนาวยิ่งกว่าไอ้ช่องธรรมดาเราเลยนะคะ เตรียมกระเป๋านะคะลูก เจ็ดโมง เจ็ดโมงสี่สิบ ป๊าป๊าก็จะไปส่งน้องพอใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ กิจกรรมข้างนอกของครอบครัวแม่น้องนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า มันหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวน้องว่าทุกคนก็ออกไป ข้างนอกกันน้อยนะคะ ส่วนมากก็ทำกิจกรรมกันในบ้านอะไรเงี้ย ครอบครัวน้องเรายังไม่ได้เตรียมซื้อของขวัญคริสต์มาสเลยนะคะ เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าค่ะ เราถึงจะจะไปนะคะ ก็คือว่า ตอนแรกว่าจะไปอาทิตย์นี้วันเสาร์ก็พากันเหนื่อยป๊าป๊ากลับมาวันศุกร์เย็น ก็เลยแบบเออนอนพักผ่อนดีกว่า มันก็ไม่ได้ว่าจำเป็นอะไรต้องเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าของที่เราจะซื้อเราก็รู้อยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าค่อยไปซื้อนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องต้องรีบกินแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไป เตรียมตัวเพื่อที่จะไปโรงเรียนนะคะ กินเย็นๆแล้วมันมีเสลดติดคอค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็มานั่งพูดคุยแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ